ครับ <laughs> พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้า ออกมาย่างเบิ่งนะครับ เบิ่งกล้วยหอมเขียวมันสุกแล้วครับพี่น้อง เขียวเต็มที่แก่ที่ก็เลยมาตัด โอ้ เครือใหญ่คัก กล้วยหอมเขียวหรือว่ากล้วยคาเวนดิชครับ ที่นำเสนอคลิปแรกครับ คลิปก่อนๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มาเบิ่งพันธุ์นี้สุกแล้วครับพี่น้องครับ สิเอาเมือไปบ่มเท่านี้ ไปเบิ่งวิธีการบ่มนะครับเด้อพี่น้อง พี่น้องครับ หลังจากตัดแล้วก็สิเอาไปบ่มครับ บ่มโดยการบ่ใส่แก๊สนะครับพี่น้องเด้อ วิธีการบ่ม บ่มแนวใด ใส่ใบหยังแน่นะครับ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ อยู่ในบ้าน ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ลุงคมคนอุบลนะครับ ก็ได้เอากล้วยมานะครับ เอามาเพื่อที่จะทำการบ่มนะครับ เพื่อทำการบ่มให้มันสุกนะครับ กล้วยคาเวนดิชหรือกล้วยหอมเขียวนะครับ ครับพี่น้องครับ กลับมาดูขั้นตอนการบ่มภูมิปัญญาพื้นบ้านเฮานี่ครับ เฮ็ดบ่ยากครับ บ่ต้องไปใส่อย่างอื่นครับ บ่ต้องไปใส่แก๊สใส่หยังนะครับ อันดับแรกเฮาคือเอาใบกล้วยลงก่อนนะครับเนาะ เอาใบกล้วยลงก่อน ใบกล้วยเอาใบของมันก็ได้ครับ ต้นของมันเองอะ เอามาลงนะครับ เอามาลง เสร็จแล้วเฮาก็เอากล้วยหอมนะครับ หอมเขียวลงครับ แล้วขวำลงนะครับเด้อพี่น้อง ขวำลงนะครับ ขวำลงให้เป็นระเบียบครับ อย่าจับแฮงมันสิซ้ำนะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องครับ ขวำลง อันนี้คือชั้นแรกนะครับเนาะ อันนี้เก้า โอ้ มีหลายเลยครับ เครือเดียวได้ 9 หวี ได้ 9 หวี ได้ตั้ง 9 หวีนะครับ ค่อยๆบ่มไปนะครับ ที่ได้หลายเติบอยู่มื้อนี้ ต่อไปที่สองคือ ใบขี้เหล็กครับพี่น้องนี่ เอาใบขี้เหล็กมาคลุมนะครับเด้อ ใบขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กของบ้านเฮานี่แหละครับ มาคลุมชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็ชั้นที่สองนะครับ ก็ต่ออีกครับบัดนี้ วางต่ออีกนะครับเด้อพี่น้องครับ ต่อนะครับ เอากล้วยมาวางนะครับ นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใบขี้เหล็กใส่อีกครับพี่น้อง อีกชั้นหนึ่งครับเด้อ เอาใบขี้เหล็กใส่อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเกิดความร้อนนะครับ เกิดความร้อนในกะละมังนี่นะครับ ทั้งกล้วยทั้งกะละมังทั้งใบกล้วยนี่ เกิดความร้อนนะครับ เกิดความอบอุ่น เสร็จแล้วกล้วยมันก็จะสุกครับพี่น้องครับ ครับ ภูมิปัญญาเล็กน้อยนะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากเราเอาใบกล้วย เอากล้วย แล้วก็ใบขี้เหล็กนะครับ ใส่เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เพื่อให้มันเกิดความร้อนนะครับ เพื่อเกิดความร้อน เพราะการทำปฏิกิริยาระหว่างใบกล้วยกับใบขี้เหล็กนะครับ เกิดความร้อนนะครับ อุณหภูมิมันสิพอดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสอบปุ๋ยเนี่ยครับคลุม หรือเป็นถุงดำได้เลยครับเด้อ <laughs> เป็นถุงดำก็ได้นะครับเด้อ ครับ นี่ครับ เอาคลุมเข้าไปนะครับ อย่าให้มีช่องว่างนะครับเด้อ อย่าให้มีช่องว่าง เพื่อให้มันเกิดความร้อนนะครับ ถุงอันนี้สอบปุ๋ยนะครับ <laughs> สอบปุ๋ยคลุมนะครับ